<laughs> เลยตา
ตึบๆนะ
ครับ นี่กูก็ย่อ
มีลังมีลังมีลัง
อันนี้มีลังทับมาแล้ว
อ๋อ
ทำมาแล้ว
เลยกับปลอกกัว
มีลัง
เด็กค่อยเหรอ
อ้าวโอ้ยจ้า
ปลาตึบๆพี่นะ
เติมเลขทำยากเราทำแต่ ลูกนู้ดอกลูกเป็นโป้ไปไหน
ถึงแกงปลือเนี่ย
มันเหมือนต้มยำอยู่นี่
พอดีนะลาวทองพี่นะ
จ่าบอดี้เป็ดไม้เว้นไว้วัวเว้นไว้ลาวตองไว้ต้มยำนึงแต่ ห่างๆเลยเราถอยเดี๋ยว อันนี้มันร้อย พุ่งวัวมัน
เสน่ห์บ้านทุ่งมุ่งเน้นสร้างสรรค์ อาหารพื้นบ้านสืบสานนานมา วิถีชีวิตและภูมิปัญญา หล่อเลี้ยงสืบมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายตามวิถีถิ่นกินอยู่เรียบง่ายผักหญ้ามากมายปลูกไว้ใกล้บ้านตามคำพ่อสอนลูกหลานสืบสานเชิญชวนทุกท่านมาน้องยาบองซิตี้ เมนูไรในบอกมาเลยที่ทุกดอนฝีมือดีเดียวจะปรุงให้กลับ นายมานชานแกคูดเปล่าชับพี่เสรีเตรียมจัดก่อไฟคอยท่าร้อยโปเฮอแล้วว่าร้อยโปเฮอเมนูทุกเมื่อปีปลาสิทธิ์รับรองพี่เน่คอนเฟิร์มร้อยดีแน่นอนเชิญครับพี่น้อง ที่น้องยาปลองซิตี้ แกงส้มแกงเผ็ดต้มยำเครื่องเคียงข้างน้ำหาได้มากมีตะไคร้กี่มินที่พี่น้องยาปลองเขามีของดีมีค่าไม่ต้องให้รู้ให้ราวีดิสมรา ตามปลาซาบ้านทุ่ง เสน่ห์บ้านทุ่ง
มากลางหน้า
หัวเจ้านะ สวนหลักธรรมก็ต้องกินหลักแว่นก่อนนะ แต่ถึงหม้อถึงบัดไดเนี่ย
มาแบบว่า อ๋อวันเกเตียงได้มาติดอยู่ สี่รายการเลย
เอ๊ะกล่าวลอยอินลอยจาน แค่ยังหม้อเหรอ
ไปเลยนะ ยอดเต้าเต้าจัง ให้มาเตียงนี้นะเตียงนี้นะ ตรงไหนเนี่ย
ผู้รัฐนะได้เวลาเลยกัน
จะตี
ว่าเจ้าตี
เจ้าตีรุ่นเจ้าตีหน้าเจ้าตีไหลก็ว่ากันไป
เจ้าตีนี่ต้องไหว้ให้เจ้าอ่อนนะครับนะ
ครับ ถวายผู้ไหว้เย็น
อ๋อครับ
รับเป็นคน ไม่ได้รับกันมากจริง
อ๋อนี่ใจไอ้ห้างตองนะ
ครับ
บางพื้นที่เขาจ่ายบัตรใช่ไหม
บางพื้นเจ้าไหว้พุ่มใจบัตรต้นมาไอ้นี่ใจฮะตรง
อ๋อครับ
ซึ่งแต่ผมก็เกณฑ์หมอก่อนใช่ไหม
เข้าใจอะไรกันนี่กับ
เครื่องริบโต๊ะกัน เนี่ย
อ๋อเครื่องริบร้องนะปลามีวัวมีง้างนุ่มแดงตัวเกี้ยวตัวข้าวตัวห้าแล้วเนี่ยนะ
ตัวห้าเนี่ยตัวตัดทิ้งเดียวก็ได้แต่ว่าเราต้องทิ้งกันตัวนี้มาตัด ตรงนี้เราต้องการให้กลบแต่แม่งวันนี้เราไม่เชื่อ
ถ้าว่าเราไหว้ไก่ก็ต้องไหว้ไก่ทุกปีนะ
แล้วแต่
แล้วแต่
แต่ถ้าว่าหลังคน
ปีไหนไม้ไก่ก็ไก่จี้ก็ได้
อ๋อได้นะ
กับไก่จี้คือไก่อยู่นะ
อ๋อครับ
นี่เรากันมันเราอะเราหนามันเอาเราเดี๋ยวโอเค
เรานั่นอย่างไร
เราเส้นยังไง
ธรรมจวนาการโรยัมตันตาธรรมจวนาการโรยัมปาตันตา ธรรมจวนาการโรยัมปาตันตาอากาศเทวดาทักษิเทวดาภูมิจันทร์จานเทที่นี่ วันนี้แหละก็ตั้งให้ทานกินบอกยาทีนี้ก็เชิญทานมากินเนี่ย มากินเน็บน้ำตำได้จะกลุ่มกรองปองหลักจ้าก้าวหลักจ้ากองหลักจ้าก็ตกทิ้งถุงยางในจานที่นี่อย่ามีอันตรายได้ เกิดขึ้นทุกอย่างในจานที่นี่ ตัวถูกพระองค์ทำและจัดการจบแล้วบริบูรณ์ ก็พรสวัสดิ์แก่ทานตะมูลอย่าได้ให้ทุนจับจิ้นเบิ่มบุญตุกติ้งนานาก็บังเกิดมีก้าวมีกอง มีเงินมีทองแปรปันเจ้าป้ามีกายิ่งใจหัวควายจางมาจับจิ้นนานาก็บังเกิดมาเนืองนองก็มีกุลบุตร และเธอลำไปย่องอย่าได้ปกปลองโดยพรเทวดาอายุวันโนทุกขังพลัง
96 92
ตำเรือนี่กันนะ
อันนี้ก็ลูกร้านนะลูกร้านเจ้าจี
ลูกร้านนะ
ครับ
ไปครับ
รอยเห็นรอยจ้านะ
ก็แล้ว
มาตาถึงกันมันเรือนะนะ
ก็กันเลยจอดดันในแม่แต่นะ
ครับ
งวดประจำวันที่ 719ชวนนักเดียว
ไว้ได้แล้วนี่
ครับ
เดี๋ยวนี้น้องโก้นี่มานะลูกค้าได้จ้ะ
โอ้ไปนี่
หรือดอน
นี่แต่นี่ เลยตา
ตึบๆนะ
ครับ นี่กูก็ยอ
มีลัง
อันนี้มีลังทับมาแล้ว
ทับมาแล้วเลยกับหลงกัว
มีลัง
เด็กค่อยเหรอ
โอ้ยจ้ะ
ใกล้ปลาใกล้คน
ปลาตึบๆพี่นะ
เติมแรงทำยากเราทำแต่ ลูกนู้นดอกลูกเป็นโป้ไปไหน
ตึงแข็งปลือเนี่ย
มันแบบนี้ไว้ต้มยำอย่างนี้เลย
ต้มยำปลานิล
ครับ
ถึงเมนูอื่นนะ
ทอดกันเลยเดี๋ยว ทำไมไอ้กลางหน้าดอกหัวไปต้มยำ
ปลานิลใช้ประมาณ2 โลเลือนะ
ประมาณโลครึ่ง
โลครึ่งนะ
ส่วน
มันปลาลีในบ้านเรา เมนูแรก
ทอดก่อนไปนี่ นี่กระดานหางนี่เลย ถึงหัวไปต้มยำ โอ้
ได้ต้องตัวมันดี
ชีวิตอย่าจังกับได้
จิ้มมือควันน้ำนุ่มไม่ออก
ดูนู้นฐานนู้นไปลูกกันแล้วนู้น ฐานนี้เมนูอะไรเราเนี่ย
ไม่ต้องเป็นตานี่ไง
ปลาโป๊กับปลาโป๊
เดี๋ยวยังต้มยำเลยอย่ามา
ต้มยำถึงกลัวมีลังเลยพี่นี่
โอ้ร้อยมีลังจังเตี้ยเดี๋ยวเติมปีมีลังเดี๋ยว
ลูกมันแข้งลาว หาเรื่องมันจะไกลที่เย่ไหม
ครับมาตามด้วยเมนูผัดเผ็ดปลามีลังนะ
นั่นแหละ
พอเครื่องแกงหอมก็ลงปลาไปเลย เติมน้ำปลาหน่อยนี่ใช้ประมาณโลว่าเบนะ
โอ้ยปู
นี่ปลาที่ได้ไหมเนี่ยนะ
ปลาน้ำปลา อะไรก็ดักใจเป็นปืน
เอานี่หยกมั้มเนี่ยมา
จักกี่เดือนได้มั้งก็เรือตีน้ำเนี่ย
เดือนหนึ่งเลยที่หนึ่ง
ถึงยังครอบนะจ๊ะแต่อะไรมันตีปอบอันนี้ตีปอบนะ
ปลานิ่มปลา เปลี่ยนได้ไปไหนบ้างนี่มันหนักจืดสีริม
แต่ไอ้มันปลาบ้านเราไม่แล้วนะ ปลาบ้านเรานี่คือปลาที่ไหนมันจะมันจริงนะ
ช่วงนั้น
กับมันจะร้อยเลย
ปลาดีทราบนี่มัน
จ่อเลยวัวดันนะ
ครับ
ต้มชุบบงนี่เหรอ
ครับตามด้วยมาเกลือพ่วงนะไอ้เกลือตูนมาเราเนี่ยครับ มันทำให้รสชาติมันหอมเกลือตูนกันแล้วนะ ผมชอบแรงอะไรเดี๋ยวเกลือตูน
ใบยีรา
ครับ พร้อมชิมนะ ครับสุกเลยครับ คั่วเผ็ดปลามีลัง พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ จัดเลยครับคั่วเผ็ดปลามีลัง
เดี๋ยวเจ๊อยู่ต้มยำปลานิ่น
จัดไปครับ
ต้มยำปลานิ่น
กว้างเตือนนะนู่นล่ะ เราเจ้าเททำไอ้นู่นแล้วทำปริญญาแล้ว
เล่าดีใช่ไหม
เล่าดี
ไฟหัวก้าใบกรูด เหลือ
มันนางคนแล้วนะมันดูได้จริงนะ
นั่นไง
มันนางแต่ว่าเราไม่เยอะเราไปนั่นม้อนอนผมเรา นั่นเรื่องเนี่ย
ดึบลงไปเลย ใจน้อยๆกับเปียก
กว้างนุกตานู่นล่ะ
ผิวอ๋อหมดเตรียม แตกไปแล้วผู้ช่วยเม็ด
<laughs> บายใจวันนี้ทำล้านลอยลอยจ้าลูกล้านโก
น้ำปลาร้า
ไอ้จ้ะ
ทุนเหล้า
นัวนัวเลยนะนัวครับนัวนัวครับ
เอาไปนี่ ปลอมเร็วปลอมเร็ว ไอ้จ่าพอดีเป็ด เจ๊กต๊กเจ๊กต๊ก
พลาดเลยนะ
ตัวตานี่
พอดีปลาสดกันนะ สดจากเลยในลูกปลาบ้านเราเลยครับ
นี่นิ่นธรรมชาตินะไม่ใช่นิ่นเลี้ยงนะ
พอดีนะเราทองเพ่นะ
ใบกระเป๋า ผักชี ไอ้ตัวนี้
โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยนะ
ได้แล้ว
พร้อมชิมแล้วนี่
ลูกเน่าตะกี้ก่อนนี่
ทำด้วยมะนาวนะ จัด
ไอ้จ้า
พร้อมเสิร์ฟ
ร้อยโป๋ ร้อยละ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
สุขอยู่ในบ้านเราร่วมวงพงเผ่าด้วยความภูมิใจ สุขกว่าที่ใดๆทำนาทำไรไปตามประสา หน้าฝนมีน้ำทำนา ชวนน้องทอดแหหาปลา ถึงหน้าแล้งพี่จะปลูกกัญชาไว้ต้มน้ำชงชา เป็นยาสมุนไพร อุ่นอยู่ในแดนดินทำมาหากินบนความเป็นไทย สุขด้วยความพอใจช่วยเหลือรักใครอารีพี่น้อง ช่วยกันประคับประคอง มือเดียวก้อยเกี่ยวปลองดอง เรามีวิธีคันลองลื่นลมสมปอง บนความพอเพียง เสร็จจากการทำงานล้อมวงชาวบ้านกันโดยพอดี กับสุราพอมีร่วมสามัคคีดีกรีสุขสันต์ ปรึกษาปัญหาแบ่งปัน ชวนน้องร่ายร้องรำกัน วิถีชีวิตสัมพันธ์เฮฮาร่วมกัน เป็นเสน่ห์บ้านทุ่ง เฮฮาร่วมกัน เป็นเสน่ห์บ้านทุ่ง
เอาไว้ลอง
กับปลาปลานูเว้ยเงียบอยู่
ห้างเราไปฝัน
น้ำจิ้มกับ
จิ้มกับตะกำให้ปลอมเริ่มเลย
จัด
ได้เลี้ยงอก
เรียกอกเรียกอกเออ
ว่าไม่เป็น
เอาวะเอา
เอาบอลเลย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 บอลบอลบอล
เลย
แล้วหน้าบ้านนี่บน
คุณเดียว
ร้อยตัวบาตา
จัดเจนจริงๆอย่าจัดเจนร้อยอย่างแรง
ว่าจะตั้งตีน้องไอ้โจรอะไรแหละน้องก้อนเหรอ
อีกกลางนั่น
มันตุ๊บๆเลย
โอเค